โอเคครับเพื่อนๆ เรามาต่อ quest กันเลยนะครับ quest ต่อมาของเราเป็น quest ที่เดิมครับ ป่าผลึกแก้ว รอบนี้เราจะมาดู quest นี้กันนะครับ การคืนชีพหนังสือเก่า ตามหาดอก ดอกอะไร บังฮูด <laughs> แปลอะไรมา โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้า เอ็น พี ซี นะครับ นักปราชญ์ จุงวุก โอเค เราไม่อ่านเนื้อหานะ ไป เราไปหากัน ผมขออนุญาตวาร์ปนะครับ โอเคครับ อ่า ตอนนี้ก็คือ ถึงที่แล้วนะครับ ให้เราหา ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จาก Database ก็คือจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูในนี้ ดูในมินิแมปซ้ายมือไว้นะ เดี๋ยววิ่งผ่านไปดู อ่ะ นี่ครับ ข้างหน้านี้เลย โอเคครับ อ่า เรียบร้อยครับ สำหรับ quest การคืนชีพหนังสือเก่า เป็น quest ที่ดีนะครับ ได้สร้อยเลเวลสองเลยนะครับ สร้อยขั้นสอง โอเคเลย ผมขาดอีกชิ้นหนึ่ง จะผสมสร้อยขั้นขึ้นขั้นสี่ได้แล้ว ต้องเอาขั้นสองชิ้นหนึ่ง โอเคครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ quest นี้ เดี๋ยวเราต่อ quest ต่อไปกันเลยดีกว่า คลิปมันสั้นไป โอเค นี่เลย ตามหารูปปั้นของเทพกระทิงปีศาจ โอ้ ได้กำไรด้วย ไป ไปกัน เดี๋ยวผมขอวาร์ปเหมือนเดิมครับ คัมภีร์เล่มสองนี่กดอัพพลังขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับเล่มแรก เพิ่มทีละสี่ทีละแปดถือว่าน้อยมากนะ เล่มแรกนี่เพิ่มเยอะมาก อันนี้ถ้าผมวิ่งเองผมน่าจะตาย ตกเหวตายแน่ เห็นไหมครับเพื่อนๆ พยายามกดบ่อยๆนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา จากคนเดิมเลยครับ นักปราชญ์ จุงวุก โอเค สคริปต์นะฮะ ไป ครับ เราวาร์ปไปเลย โอเคครับ ถึงตรงนี้ก็คือ ไม่มี เราต้องหาเองนะครับ เอ่อ สักครู่นะครับ แบบนี้แบบปั๊บ โอเค เราลองวิ่งดูกันก่อน ตึ๊บ อ่าเนี่ย อันนี้เจอแล้วนะฮะ อยู่ตรงนี้มุมซ้าย โอเค ไม่ยากมากวิ่งตรงมาก็คือเจอเลย อยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ รูปปั้นของเทพกระทิงปีศาจ เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่ง quest ได้กำไรเวลสองมา โอเค เดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่าผม อัพขั้นได้ไหม สร้อยข้อมือสิ ยังอัพไม่ได้นะครับ ขาดอีกชิ้นหนึ่ง ผมดันกดขายไปชิ้นหนึ่งเสียดายมากเลย แม้ผมขึ้นขั้นสี่แล้ว โอเคครับ เสร็จไปอีกหนึ่ง quest นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นสอง quest แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ